sahakorn คือการทำงานร่วมกัน เกิดปัญหาพลันเราช่วยกันแก้ไข ร่วมกายร่วมจิตร่วมคิดร่วมแรงร่วมใจ ตัดปัญหาได้ หากเราใช้ sahakorn ปัญหาแก้ได้ หากเราใช้ sahakorn sahakorn คือการทำงานร่วมกัน เกิดปัญหาพลันเราช่วยกันแก้ไข ร่วมกายร่วมจิตร่วมคิดร่วมแรงร่วมใจ ตัดปัญหาได้เพราะเราใช้ sahakorn ปัญหาแก้ได้ หากเราใช้ sahakorn
สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการประเมินโรงเรียนต้นแบบ การจัดการเรียนรู้การ sahakorn ที่เคารพ หนูชื่อเด็กหญิงเกศสุนี เตชะสุวรรณ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงราย วันนี้หนูจะมานำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้การ sahakorn ในโรงเรียนของหนูดังต่อไปนี้ค่ะ โรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงราย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต1 มีครูทั้งหมด 27 คน แยกได้ดังนี้ 1. ข้าราชการครู 24 คน 2. ครูอัตราจ้าง 2 คน 3. ครูชาวต่างชาติ 1 คน มีนักเรียนทั้งหมด 393 คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายสุวิทย์บุษรากุล ผู้รับผิดชอบการจัดการเรียนรู้เรื่อง sahakorn ได้แก่ คณะครูกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ผู้รับผิดชอบกิจกรรม sahakorn ร้านค้าโรงเรียน ได้แก่ นางวนิชาศรีหาวงศ์และนางยุพินอุบลรัตน์ ผู้รับผิดชอบ sahakorn ออมทรัพย์ได้แก่ นางรภาพันธ์ริมใหม่ การจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา เป็นการเรียนรู้การอยู่ร่วมกัน การทำงานร่วมกัน เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง เรียนรู้อย่างสอดคล้องกับวิถีชีวิต สามารถบูรณาการได้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ดังนั้น โรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงราย จึงได้จัดการเรียนรู้ตามเจตนารมณ์ของการปฏิรูปการศึกษา ซึ่งได้พัฒนาเนื้อหาสาระตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดชั้นปี ในสาระเศรษฐศาสตร์ สาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และได้จัดการเรียนรู้วิชาการ sahakorn ในโรงเรียนเป็นระดับชั้น โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ใหม่ ด้วยการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนคิดด้วยตนเอง ใช้กระบวนการทางปัญญา กระบวนการคิด กระบวนการกลุ่ม ให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ และมีความเป็นส่วนร่วมในการเรียน มีความเป็นประชาธิปไตย ใช้วิธีสอนและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และพัฒนาผู้เรียนให้สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยมีครูคอยให้คำปรึกษา อำนวยความสะดวก จัดประสบการณ์ รวมทั้งสื่อการเรียนรู้
ค่ะ และนี่ก็คือ sahakorn ร้านค้าโรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงราย เชิญชมภายในร้านได้เลยค่ะ
sahakorn ร้านค้า โรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงราย จำหน่ายสินค้าประเภทอุปกรณ์การเรียนการสอน และสินค้าอื่นๆตามสมควร ซึ่งสินค้าแต่ละชนิดล้วนแล้วแต่มีคุณภาพ ราคาย่อมเยา สินค้าส่วนใหญ่ราคาถูกกว่าท้องตลาด ช่วยให้ประหยัดรายจ่าย และยังมีเงินเหลือเก็บอีกด้วย และที่สำคัญ สิ้นปีพวกเราจะได้เงินปันผลด้วย พวกเราชอบมาซื้อสินค้าที่ sahakorn ร้านค้าโรงเรียนเป็นประจำค่ะ
และนี่ก็คือ sahakorn ออมทรัพย์โรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงราย ทุกๆเช้าทุกคนจะนำเงินบางส่วนมาฝากออมทรัพย์เสมอ เพื่อไว้ใช้ในยามจำเป็นค่ะ
คณะกรรมการฝ่ายออมทรัพย์ทุกคนจะมีหน้าที่เก็บเงินออมทรัพย์ที่นักเรียนนำมาฝากทุกๆเช้า จากนั้นจะช่วยกันตรวจนับเงินให้ถูกต้องตามที่ลงบัญชีไว้ แล้วส่งให้ครูที่ปรึกษานำไปดำเนินงานต่อไปค่ะ ในส่วนของคณะกรรมการการดำเนินงาน sahakorn นั้น แต่ละคนมีหน้าที่และความรับผิดชอบตามความถนัดดังนี้ ตำแหน่งผู้จัดการ sahakorn หรือประธานได้แก่ เด็กหญิงกิ่งการวิลานันท์มีหน้าที่เป็นผู้นำในการประชุม ตรวจตราดูความเรียบร้อย และรวบรวมปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างดำเนินงาน เพื่อนำเสนอในที่ประชุม ให้ร่วมกันแก้ไขให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ตำแหน่งรองผู้จัดการหรือรองประธานได้แก่ เด็กหญิงอาทิตยานินชัย มีหน้าที่ทำหน้าที่แทนประธานเมื่อประธานไม่อยู่ หรือไม่สามารถมาปฏิบัติหน้าที่ได้ การมีหน้าที่เข้าประชุมเพื่อแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์และออกเสียงลงมติ โดยจัดแบ่งเป็นฝ่ายต่างๆ คือ 1. ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ได้แก่ เด็กหญิงคำนวณบุญยอด มีหน้าที่ให้ความรู้ ข่าวสารที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับ sahakorn แก่สมาชิก 2. ฝ่ายบัญชี ได้แก่ เด็กหญิงนันทิยา โกมิตร และเด็กหญิงเกษสุนี เตจสุวรรณ มีหน้าที่ลงบัญชี รายรับ รายจ่ายประจำวัน ตรวจสอบความถูกต้องของบัญชี 3. ฝ่ายขาย ได้แก่ คณะกรรมการทุกคนผลัดเปลี่ยนกันมาทำหน้าที่ตามที่ตกลงกันไว้ วันละ 2-3 คน มีหน้าที่จำหน่ายสินค้าในแต่ละวัน 4. ฝ่ายจัดซื้อ ได้แก่ เด็กหญิงน้ำฝน ทะชัยวงศ์ มีหน้าที่จัดซื้อสินค้าที่จะนำมาจำหน่ายใน sahakorn โดยไปซื้อร่วมกับครูที่ปรึกษา 5. ฝ่ายการเงิน ได้แก่ เด็กหญิงกัญญรัตน์ วงมูล และเด็กหญิงอนุธิดา จักรสุวรรณ มีหน้าที่เก็บเงินที่ขายได้ในแต่ละวัน จากฝ่ายบัญชีแล้วส่งให้ครูที่ปรึกษา 6. ฝ่ายออมทรัพย์ ได้แก่ เด็กหญิงชุติการโยธาดี และเด็กหญิงทิพวรรณศรีมา มีหน้าที่เก็บรวบรวมเงินที่นักเรียนนำมาฝากแต่ละวัน ตรวจความถูกต้อง แล้วส่งให้ครูที่ปรึกษา 7. ฝ่ายควบคุมสินค้า ได้แก่ เด็กชายศิรวิทย์ อินตะ มีหน้าที่ตรวจนับจำนวนสินค้าที่จำหน่ายไป ลงบัญชีควบคุมสินค้า และสำรวจสินค้าที่ขาด สินค้าที่ต้องซื้อมาเพิ่ม จากนั้นส่งรายการสินค้าที่ขาดให้ฝ่ายซื้อดำเนินงาน 8. เลขานุการ ได้แก่ เด็กหญิงคำนวณบุญยอด มีหน้าที่ จดบันทึกการประชุม และจัดเตรียมการประชุม การมีส่วนร่วมของชุมชนในท้องถิ่น เป็นความสำคัญทางยุทธศาสตร์ของการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงรายเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นพลังผลักดันให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทั้งที่โรงเรียน บ้าน และชุมชน นอกจากการจัดการเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียนเหล่านี้แล้ว โรงเรียนยังได้เสริมทักษะประสบการณ์ให้ผู้เรียน โดยการจัดโครงการค่ายเรียนรู้สหกรณ์นักเรียน ประจำปีการศึกษา 2555 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการเรียนรู้การสหกรณ์สำหรับนักเรียน เพื่อสามารถรวมกันจัดตั้งและดำเนินงานสหกรณ์นักเรียน โรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงรายได้ มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 304 คน นับว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ตระหนักและสร้างเจตคติที่ดีต่อความสำคัญของการสหกรณ์ ซึ่งส่งผลต่อการสร้างคุณธรรม จริยธรรม การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุข และมีความเจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ